ชายหนุ่มได้ย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่ในยุค เจ็ดสิบ เขาใช้ประสบการณ์จากชาติที่แล้วเข้าป่าขุดของป่าเพื่อสร้างตัว เพื่อชดเชยให้ภรรยาและลูกสาวที่เขาเคยทำไม่ดีด้วย ในตอนนี้เจ้าเจิ้นกัวเพิ่งกลับมาจากการค้าขายในเมือง เขาถือของเดินเข้ามาในบ้าน แวบเดียวก็เห็นว่าในมือภรรยากำลังถือเสื้อนอกผู้ชายตัวหนึ่งอยู่ เขาเดินเข้าไปแล้ววางของที่ถือมาไว้บนโต๊ะ เห็นภรรยาของตนกำลังจะซ่อนเสื้อไว้ข้างหลัง เขาตาไวมือไว แย่งเสื้อสีน้ำเงินตัวนั้นมาจากมือเธอในทันที แล้วยิ้มกว้างพลางถาม พูดจบก็สวมเสื้อนอกทับลงบนตัว หวานชิงเห็นเขาสวมเสื้อนอก ปกเสื้อยังจัดไม่เรียบร้อย เธอจึงเดินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเขย่งปลายเท้าแล้วยกแขนขึ้น เอื้อมมือไปจัดปกเสื้อให้เขา หลังจากจัดเสร็จก็ถอยหลังไปสองสามก้าว มองสำรวจเขาตั้งแต่บนลงล่าง เสื้อตัวนี้ทั้งความกว้างและความยาวพอดีมาก ราวกับสั่งตัดมาโดยเฉพาะ เธอลังเลเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยปากอธิบายว่าฉันเห็นว่าอากาศเย็นลงแล้ว ก็เลยพาลูกไปที่อำเภอ ซื้อเสื้อตัวใหม่ให้คุณ พอเจ้าเจิ้นกัวได้ยิน แล้วเห็นสายตาหลบๆซ่อนๆของเธอ ในใจก็เข้าใจว่าเธอไม่มั่นใจ กังวลโน่นกังวลนี่ ในใจของเขานั้นมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก การที่เธอจะซื้อเสื้อผ้าให้เขาด้วยตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกเลย เขาก้าวยาวๆไปดึงตัวเธอเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขน จับข้างของเธอไว้ ก้มหน้าลงแล้วจูบลงไป จนกระทั่งรู้สึกว่าคนในอ้อมแขนหายใจไม่สม่ำเสมอ เขาจึงปล่อยริมฝีปากแดงระเรื่อของเธอ ใช้ลิ้นเลียของเหลวใสที่ไหลซึมออกมาจากมุมปากของเธอ วางคางของตนไว้บนศีรษะของเธอ แล้วพูดว่าขอบคุณนะเมีย เสื้อตัวนี้พี่ชอบมาก ขณะที่พูด เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าในห้องยังมีก้างขวางคอชิ้นใหญ่อยู่ หลี่เถียนเถียนกำลังอุ้มลูกอยู่ ดวงตาทั้งสองเบิกกว้างราวกับกระดิ่งทองแดง ตอนที่เห็นพี่เจ้าจูบพี่สะใภ้ เธอตกตะลึงไปทั้งตัว ตัวเองตัวใหญ่ขนาดนี้ยืนอยู่ในห้อง พี่เจ้าคงไม่เห็นอีกแล้วใช่ไหม ตอนนี้ตัวเองเพิ่งเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น จะเป็นตากุ้งยิงไหมนะ เมื่อไหร่ตัวเองจะได้กลับเมืองไปจูบพี่ชายแท้ๆของตัวเองบ้าง ทันใดนั้นเธอก็หน้าแดงก่ำ ฝืนยิ้มออกมา อุ้มลูกรีบเข้าไปในห้องฝั่งตะวันตกที่ตัวเองอยู่ ซ่งหวานชิงถูกเขาจูบจนหายใจไม่ทั่วท้อง เอนตัวพิงอกที่แข็งแกร่งของเขาอย่างอ่อนแรง ฟังเสียงหัวใจที่เต้นแรงและสม่ำเสมอของเขา เอ่ยปากถามเสียงนุ่มว่ากินข้าวหรือยัง หิวไหมฉันจะไปทำกับข้าวให้ เจ้าเจิ้นกัวโอบภรรยาเข้าไปในห้องนอนฝั่งตะวันออก จากนั้นก็จับเธอนั่งลงบนเก้าอี้ หยิบถุงผ้าที่เก็บไว้แนบตัวออกมา นี่คุณเก็บไว้ให้ดีนะ ซ่งหวานชิงเงยหน้ามองสามี แล้วละสายตากลับมา เปิดถุงผ้าที่ยังอุ่นไอจากร่างกายเขา เมื่อเห็นว่าข้างในมีแต่แบงค์ต้าถวนเจียแบงค์สิบหยวน เธอก็รีบกุมปากถุงผ้าไว้แน่น มองไปที่ประตูอย่างร้อนรน เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอก จึงลุกขึ้นแล้วลดเสียงถามว่าทำไมเยอะขนาดนี้ ในน้ำเสียงมีความกลัวเจือปนอยู่ เงินที่เขานำกลับมามีแต่จะมากขึ้นทุกครั้ง ในใจเธอทั้งดีใจและหวาดกลัว กลัวจริงๆว่าเขาลับหลังไปทำเรื่องไม่ดีอะไรเข้า เมื่อมองดูท่าทางน่ารักของภรรยา เขาก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นในอนาคตเงินจะมีแต่มากขึ้นเขาถอนหายใจแผ่วเบาความสุขในตอนนี้เหมือนกับฝันไปเขานั่งยองๆลงตรงหน้าภรรยาสบตากับเธอเอาล่ะเมียถ้าในใจคุณยังไม่สบายใจครั้งหน้าที่พี่เข้าเมืองคุณไปกับพี่ด้วยกันดีไหมไปดูว่าเงินมันมาจากไหนก็สิ้นเรื่องแล้วซ่งหวานชิงได้ยินเขาพูดแบบนั้นดวงตาก็จ้องมองชายหนุ่มตรงหน้าไม่วางตาหลังจากมองอยู่ครู่ใหญ่เธอก็พยักหน้าในที่สุดเจ้าเจิ้นกัวเห็นเธอตอบรับก็อดไม่ได้ที่จะโน้มตัวเข้าไปจูบที่หน้าผากของเธออีกครั้งแล้วจึงพูดว่าเอาล่ะคุณนับเงินให้พี่สักสองร้อยหยวนนะพี่จะไปยืมจักรยานเดี๋ยวจะพาคุณกลับบ้านแม่ยายพูดจบก็หมุนตัวเปิดม่านแล้วเดินออกไปหลังจากเขาออกไปแล้วซ่งหวานชิงมองดูเงินปึกหนาในมือสายตากวาดไปทั่วห้องรู้สึกว่าเก็บไว้ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยในใจรู้สึกไม่สงบเธอแอบหาที่ซ่อนอยู่ในห้องคนเดียวหาอยู่หลายที่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเธอตรวจดูที่ซ่อนเงินเก่าอีกครั้งนับจำนวนเงินเมื่อแน่ใจว่าไม่มีปัญหาอะไรก็เริ่มกลุ้มใจอีกไม่รู้จริงๆว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปซ่อนไว้ที่ไหนถึงจะปลอดภัยเจ้าเจิ้นกัวยืมจักรยานมาไม่ได้เขากลับมาที่ลานบ้านแล้วนั่งลงบนม้านั่งหินหยิบบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าขีดไม้ขีดไฟก้านหนึ่งจุดบุหรี่แล้วสูบเข้าไปอึกใหญ่ค่อยๆพ่นควันออกมาคิดว่าการพาภรรยาและลูกออกไปข้างนอกไม่มีพาหนะคงไม่ได้ตัวเขาเองจะเดินไกลแค่ไหนก็ไม่เป็นไรแต่จะให้ภรรยาและลูกต้องมาลำบากกับเขาไม่ได้เขาตั้งใจจะยืมจักรยานเพื่อพาพวกเขากลับบ้านแม่ยายแต่กลับลืมไปว่าของสิ่งนี้ในยุคนี้มีค่าแค่ไหนปกติเจ้าของเองยังไม่ค่อยกล้าขี่จะให้คนนอกยืมขี่ได้อย่างไรมัวแต่คิดเรื่องสร้างบ้านเพื่อปรับปรุงที่อยู่อาศัยเรื่องพาหนะสำหรับการเดินทางกลับลืมไปเสียสนิทหลังจากซ่งหวานชิงซ่อนเงินเสร็จเธอก็เดินออกมาจากห้องเห็นเขานั่งสูบบุหรี่อยู่ในลานบ้านไม่เห็นมีจักรยานก็รู้ว่ายืมมาไม่ได้จึงเอ่ยปากพูดว่าเราเดินกลับก็ได้นะเมื่อก่อนก็เดินกลับกันตลอดเจ้าเจิ้นกัวพยักหน้าตอบเสียงหนักแน่นว่าได้เขาตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะต้องรีบหาเงินให้ได้มากขึ้นของที่ต้องซื้อเข้าบ้านมีเยอะเกินไปช่วงบ่ายเกือบสองโมงแม่ส่งกำลังซักผ้าอยู่ในลานบ้านเพื่อนบ้านข้างๆเดินเข้ามาตะโกนอย่างตื่นเต้นว่านะครับอย่าเพิ่งซักเลยผมเห็นลูกสาวกับลูกเขยของน้ากลับมาแล้วคนเกือบทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่าลูกสาวของเธอแต่งงานกับคนแบบไหนฝ่ายชายแม้จะหน้าตาดีแต่กลับเป็นคนขี้เกียจชอบดื่มเหล้าเล่นไพ่ชอบวิ่งมาขอยืมเงินอยู่เรื่อยเลยจนเป็นที่รู้กันไปทั่วทั้งหมู่บ้านแม่ส่งพอได้ยินคำพูดของเพื่อนบ้านก็รีบลุกขึ้นใช้ผ้ากันเปื้อนที่เอวเช็ดมือแล้วรีบเดินออกไปไม่รู้ว่าครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นอีกจะมาขอเงินอีกหรือเปล่าเธอมาถึงหน้าประตูเห็นลูกสาวกับลูกเขยกำลังเดินมาทางบ้านของตนไม่รู้ว่าทำไมวันนี้สองคนนี้ถึงมาด้วยกันยังเห็นอีกว่า ในมือของลูกเขยถือของพรุงพรังเธอเดินเข้าไปรับด้วยใจที่กังวลพิจารณาลูกสาวของตัวเองอย่างละเอียดก่อนเห็นเธอสวมชุดผ้าเนื้อดีใบหน้าที่อ่อนเยาว์และขาวใสของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มแตกต่างจากท่าทีอมทุกข์เมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิงหัวใจที่แขวนอยู่บนคอหอยในที่สุดก็วางลงได้เห็นในมือลูกเขยถือนมข้นหวานผลไม้กระป๋องยังมีเนื้อชิ้นใหญ่อีกไก่ป่าหนึ่งตัวไข่เป็ดอีกตั้งเยอะดูแล้วต้องใช้เงินไม่น้อยแน่เมื่อนึกถึงฐานะทางบ้านของเขาเธอก็อดไม่ได้ที่จะบ่นว่ากลับบ้านตัวเองพวกเธอมาก็มาเถอะจะเอาของมาเยอะแยะทำไมกันพูดพลางรีบรับลูกในอ้อมแขนของลูกสาวซ่งหวานชิงยิ้มบางๆไม่ได้พูดอะไรเมื่อก่อนทุกครั้งที่มาจะมามือเปล่าแล้วกลับไปพร้อมของเต็มมือครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่แต่งงานที่ได้นำของกลับมาบ้านเกิดตลอดทางแม้เธอจะไม่ได้พูดอะไรแต่ความสุขในใจนั้นเกินจะบรรยายเจ้าเจิ้นกัวมองแม่ยายตรงหน้าแล้วเรียกอย่างนอบน้อมว่าแม่ครับแม่ซ่งถูกเขาเรียกจนในใจรู้สึกแปลกๆฝืนยิ้มอย่างไม่เป็นธรรมชาติแล้วตอบรับรีบเชิญพวกเขาเข้าบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆก็เข้ามามุงดูด้วยความสนใจเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่ชั่วขณะหนึ่งต่างก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองสามีภรรยาคู่นี้หน้าตาดีอยู่แล้วตอนนี้พอได้เสื้อผ้าชุดนี้เข้าไปคนที่ไม่รู้คงนึกว่าพวกเขาเป็นคนเมืองที่ร่ำรวยลงมาเยี่ยมญาติที่ชนบทแต่ในฐานะเพื่อนบ้านพวกเขารู้ดีที่สุดว่าบ้านของพวกเขายากจนข้นแค้นใช้ชีวิตอย่างขัดสนแม่พาลูกเขยและลูกสาวเข้าบ้านสีหน้าประหลาดใจของเพื่อนบ้านเมื่อครู่เธอเห็นได้อย่างชัดเจนในใจรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งหลังจากลูกสาวแต่งงานออกไปแล้วใช้ชีวิตไม่ดีก็ถูกคนอื่นหัวเราะเยาะอยู่ไม่น้อยตอนนี้ในที่สุดก็ได้เชิดหน้าชูตาสักทีเมื่อมองดูการแต่งตัวของลูกสาวไม่ใช่เสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่พอดีตัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วทั้งตัวมีแต่เสื้อผ้าใหม่เอี่ยมที่เท้ายังสวมรองเท้าพื้นยางดูแล้วก็รู้ว่าเป็นของดีมีราคามองไปที่ลูกเขยอีกทีก็ไม่ใช่ท่าทางหุนหันพลันแล่นขี้เหนียวตระหนี่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วตอนนี้ทุกท่วงท่าล้วนแฝงไปด้วยความสุขุมราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคนจนแทบจะจำไม่ได้ไม่แปลกใจเลยที่ลูกสาวบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วดูท่าทางแล้วคงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆหลังจากซ่งหวานชิงนั่งลงก็ถามว่าแม่คะแม่ซ่งก้มลงมองหลานในอ้อมแขนจัดเสื้อผ้าตัวน้อยให้เขายิ้มแล้วตอบว่าพาลูกไปที่อำเภอคาดว่าอีกไม่นานก็คงกลับมาแล้วสิ้นเสียงพูดก็เห็นซ่งหมิงเลี่ยงเข็นจักรยานยี่สิบแปดนิ้วคันนั้นกลับมาอย่างเหนื่อยอ่อนระหว่างทางเขาได้ยินชาวบ้านพูดว่าพี่สาวของตนพาลูกมาไม่รู้ว่าใช่เจ้าเจิ้นกัวก่อเรื่องอีกหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เพราะพี่สาวของตนจะแต่งงานกับเจ้าเจิ้นกัวที่ยากจนข้นแค้นเหลือแค่ตำแหน่งผู้มีพระคุณช่วยชีวิตได้อย่างไรหลังจากจอดจักรยานยี่สิบแปดนิ้วคันใหญ่พอเข้าบ้านมาเห็นเจ้าเจิ้นกัวอยู่ด้วยสีหน้าก็มืดครึ้มลงทันทีแม่ซ่งเห็นสีหน้าของลูกชายก็เข้าใจในใจว่าเกิดอะไรขึ้นรีบพูดไกล่เกลี่ยว่าลูกเจิ้นกัวซื้อของมาตั้งเยอะเพื่อมาเยี่ยมแม่นะ